มาดูข่าวด่วนเลยท่านผู้ชมนะอัปเดตสำหรับพี่น้องที่อยู่ชลบุรีเอาอย่างนี้ดีกว่าอยู่ทุกจังหวัดเลยไม่รู้แหละคุณจะอยู่จังหวัดไหนเพราะผมไม่รู้ว่าไอ้ชายคนนี้เนี่ยมันไปที่ไหนบ้างณขณะนี้เขาบอกว่ามีชายนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันที่17ธันวาคมแล้วก็ต้องกักตัวที่โรงแรมอยู่นะโรงแรมแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทเพื่อรอผลตรวจเชื้อโควิด -19 ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบมาถึง17เข้าโรงแรมกักตัว18หนีท่านผู้ชมช่วงบ่าย2หนีออกจากโรงแรมที่กักตัวโบกแท็กซี่ไปจังหวัดชลบุรีเขาบอกไปพัทยา เนี่ยซึ่งไปถึงพัทยาปุ๊บผลตรวจมันออกเลยนะว่าชายคนนี้ติดเชื้อโควิด -19 ก็คือผลคือเป็นบวกนั่นแหละแล้วก็เข้าติดต่อจะพักโรงแรมแห่งหนึ่งโรงแรมก็ถามหาหนังสือพาสปอร์ตหนังสือเดินทางมีไหมแสดงไม่ได้ก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าพักแต่อย่างใดตอนนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็สั่งให้ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเร่งติดตามหาชายคนนี้เบาะแสสุดท้ายเนี่ยที่พบก็อยู่พัทยาขณะนี้ฝ่ายสืบสวนก็อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ไล่ล่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาเส้นทางการหลบหนีตามข้อมูลที่มีเนี่ยณขณะนี้ชายคนนี้ติดเชื้อโควิด -19 ยืนยันและผลเป็นบวกอย่างแน่นอนและก็เชื่อว่าชายคนนี้ยังอาศัยอยู่ในประเทศไทยและน่าจะเดินทางต่อไปยังภาคใต้แล้วณขณะนี้เพราะฉะนั้นเตือนพี่น้องหน่อยชายที่อยู่ตามรูปที่ท่านผู้ชมเห็นณขณะนี้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับหลีกเลี่ยงนะพบเจอเห็นคล้ายๆละไม้คล้ายคลึง หลบไว้ก่อนท่านผู้ชมเพราะเชื้อโควิดมันไม่ได้ดูนะว่ารู้จักไม่รู้จักมันไม่เลือกคนติดเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังเอามาเตือนครับระวังด้วยนะแล้วก็ขอเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่สู้ๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ใช้ความระมัดระวังในการจับกุมด้วยดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าเขาติดโควิด -19 ชงชุดอะไรก็ต้องใส่ให้มันพร้อมคือเป็นไปได้เนี่ยผมว่าใช้ปืนไฟฟ้ายิงให้สลบไปก่อนเลยเพราะว่าเข้าไปจับเขาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะดิ้นไม่ดิ้นถ้ามันเกิดปัดนู่นปัดนี่มานะปัดแมสหลุดออกมาสบายเลยคราวนี้บันเทิงเลยนะจะบอกให้ฟังนะกลุ้มใจเลยเพราะฉะนั้น ต้องจัดการโดยขั้นเด็ดขาดไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างที่จะหลบหนีออกมาอันนี้ก็ผิดกฎหมายแล้วหนีออกมาเนี่ยขอบคุณนะครับสวัสดีครับ